อ่านคอมเมนต์ทำไมเพื่อนๆจึงกลัว และกังวลการล็อกดาวน์ของไทยมากทั้งที่ไม่ใช่การปิดไม่ได้ห้ามเข้าไม่ได้ห้ามออกไม่ได้ปิดทั้งจังหวัดด้วยซ้ำช่วงนี้กระทู้ในกลุ่มนี้มีโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากทั้งที่แต่ละคนนี่ก็ควรจะมีประสบการณ์จากประเทศของแฟนใช่ไหมว่ายังไงเขาก็ต่อให้น่ากลัวขนาดนั้นเขาก็ตัวเลขพุ่งขนาดนั้นเขาก็ล็อกดาวน์กันแค่บางส่วนนะครับแต่ก็มีคนกังวลเอาก็เข้าใจแหละในแง่ที่ว่าก็กลัวว่าที่จะมาเนี่ยแฟนเขาจะเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าแฟนที่กำลังกักตัวอยู่ในช่วงนี้พอดีกลัวว่ากักเสร็จแล้วเขาจะไม่ให้เดินทางเข้าไปที่บ้านใช่ไหม จริงๆเราก็แอบเหมือนกัน <laughs> คือไม่ได้รอใคร <laughs> เรากลัวร้านอาหารที่เราอยากจะไปกินจะปิดเราก็เลยรีบไปกินก่อนเลยอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วก็พอดูแล้วนะคือตอนนั้นเรายังไม่ได้เช็คอะไรเลยพอดูแล้วนะเขาก็ไม่ได้ห้ามร้านอาหารเปิดนี่นะ ใช่ไหมก็แค่ว่าให้มีมาตรการเข้มขึ้นจิตนึงแต่พอไปจริงเราก็ไม่เห็นได้เข้มอะไรแต่ต้องบอกว่าคนบางตา คือเขากลัวกันไปเองอะทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรสักหน่อยอะไรเงี้ยนะคนน้อยมากเลยเขาไม่ได้ห้ามเลย แถมร้านที่เราไปกินเนี่ยเราต้องใช้ระบบจองไปก่อนใช่ไหมปรากฏว่าเขาบอกว่ามีการโทรมาแคนเซิลกันเยอะเลยคือคนหายไปสักครึ่งนึงเลยอะไรเงี้ยเรียกได้ว่ากลัวเกินเหตุมากต้องมาดูเนื้องานจริงๆว่าไม่ได้ห้ามอะไรมากเลย นะจริงๆเราก็ใช้คำว่าล็อกดาวน์เพราะว่าจะได้สื่อให้รู้ว่ามันเราหมายถึงอะไรเท่านั้นเองแต่จริงๆคืออาจจะไม่ได้เรียกว่าล็อกดาวน์เลยด้วยซ้ำ ก็คืออันนี้เราก็ถามความเห็นนะครับเพราะเราไม่รู้จริงๆส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ติดตามนะแล้วก็อันนี้คือถามเผื่อเพื่อนๆในพื้นที่นะครับเพราะว่านี่ขนาดเราอยู่กรุงเทพนะยังเห็นว่าก็ยังมีคนกลัวเพราะว่าคนเดินทางก็น้อยแล้วคนไปเข้าห้างหรือไปร้านอาหารก็น้อยทั้งที่จริงๆแล้วคือทางรัฐบาลเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงคำว่าล็อกดาวน์อย่างมากเขาพยายามจะไม่ทำแต่ว่าคนก็รู้สึกกลัวกันไปเกินเหตุ ครับต่อไปเดี๋ยวขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวเรื่องความเป็นส่วนตัว ก็เป็นคอมเมนต์ความคิดเห็นของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ คนแพนิคเต็มเลยค่ะเสพข่าวไม่กรองข้อมูลตีความหมายผิดมั่วซั่วเขาประกาศมาแล้วว่าไม่ปิดประเทศไม่ห้ามให้เดินทางเข้าออก อันนี้ต้องบอกเลยว่าจุดอ่อนของคนไทยเนี่ยคือไม่ค่อยอ่านฉะนั้นต่อให้เขาพยายามทำรูปนะคือพอได้มาพูดเรื่องว่าประเทศเราต่อไปจะล็อกดาวน์ไหมหรือว่าล็อกดาวน์ ปิดอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เห็นนะว่าเขาพยายามทำเป็นรูปแบบเป็นอินโฟกราฟิกคือเป็นรูปคือเน้นรูปอะตัวอักษรน้อยๆอะไรเงี้ยนะ คนก็ <laughs> ยังเข้าใจผิดแล้วก็ฟังแต่ข่าวลืออย่างเดียว มีคนตอบนะครับจริงค่ะ สังเกตว่ามีแต่คนแพนิคในเมื่อเขาก็ประกาศแล้วว่าจะไม่มีการปิดประเทศไม่ห้ามคนเดินทางเข้าออกเพราะเศรษฐกิจจะกระทบมากและรัฐไม่มีเงินเยียวยาแล้วขอให้ประชาชนแค่ระวังและป้องกันดูแลตัวเองให้ดี ซึ่งจริงๆแล้วแนวโน้มแบบเนี้ยมันจะเป็นไปในทางที่เราเคยพูดไว้ เพราะว่ามันคนที่แบบเล่นง่ายก็คือจะเอาแต่ให้ปิดให้ปิดเนี่ยสังเกตนะไปเห็นคอมเมนต์ที่ใครที่บอกว่าให้ล็อกให้ปิดให้ห้ามนู่นนั่นนี่สารพัดเนี่ยนะไปกดดูโปรไฟล์เนี่ยนะก็เป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักทั้งสิ้นพอไม่ได้รับผลกระทบเขาก็จะมาปิดกั้นคนอื่นไงจริงๆพวกเราก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะคนพูดเนี่ยนะแต่ว่าพวกเราก็เห็นใจคนอื่นไงไม่งั้นมาพูดเปล่าๆอย่างนี้หรอกเสี่ยงจะมีพวกจิตใจเปราะบางมาด่าเราด้วยนะแต่เราก็คิดว่าทำเพื่อคนอื่นนะโดยเฉพาะคนในกลุ่มที่เราเข้าใจเขาเนี่ยนะฉะนั้นก็เราก็จะพูดของเราต่อไป ครับก็มีคนมาแชร์ข่าวซึ่งเราได้พูดไปแล้ววันก่อนก็คือไม่ล็อกดาวน์นะเพราะรัฐบาลถังแตกก็ในรูปก็จะบอกว่าล็อกดาวน์คนดีๆเจ็บปวดก็คือคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะโดนหางเลขไปด้วยฉะนั้นคนที่บอกว่าให้ full lockdown คือล็อกดาวน์แบบไม่ให้ใครออกจากบ้านเลยเนี่ยนะถ้างั้นช่วยบริจาคด้วยทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิตของตัวเองเนี่ยบริจาคให้ช่วยคนที่เขาได้รับผลกระทบด้วยละกัน นะเพราะว่าคุณเล่นง่ายมากเลยอ่ะที่บอกให้ปิดทุกอย่างเนี่ยนะ ตอนนี้กลัวปิดจังหวัดค่ะคุณอ๊อฟมี plan บินไปหาแฟนแต่ต้องบินไปกทมก่อนกลัวกทมปิดแล้วแผนจะล่ม แล้วก็มีคนมาตอบว่าไม่ปิดค่ะหายห่วงได้ไม่ห้ามเดินทางและไม่ปิดจังหวัดค่ะ คือต้องคิดดูนะว่าถ้าทางจังหวัดไหนทำเกินกว่าเหตุเนี่ยนะมีอยู่อย่างเดียวเลยคือหน่วยงานของจังหวัดนั้นน่ะเขาบังเอิญไปเมายาที่ไหนมาแล้วก็มาหน้ามืดไปประกาศมั่วอะไรเงี้ยนะเพราะว่าถ้าปิดแล้วเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบก็คือแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้รายได้ก็ได้รับผลกระทบอย่างมากแล้วเขาจะรับผิดชอบยังไง นะถ้าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหน้ามืดเนี่ยก็คงไม่มีทางที่จะอยู่ดีปิดโดยไม่มีเหตุผลนะครับ นี่มีคนที่เข้าใจผิดไงเขาปิดแค่ในกรุงเทพไม่ใช่หรือคะแล้วก็มีคนมาแชร์ก็อาจจะเข้าใจผิดนิดนึงปิดหลายจังหวัดค่ะ <laughs> ไม่ปิดนี่อยู่กรุงเทพอยู่ไม่เห็นจะถ้าไม่ได้มานั่งดูข่าวอะไรพวกนี้นะไม่เห็นจะรู้สึกว่ามีความแตกต่างจากเดิมเลย นะครับก็คือแค่เขาแค่ขอความร่วมมือ ใช่ไหมก็เหมือนต่างประเทศนั่นแหละเป็นแฟนฝรั่งไม่ใช่หรือก็ถามแฟนสิว่าประเทศอยู่ล็อกดาวน์เขาห้ามอะไรบ้างเขาก็จะบอกแต่ว่าก็ยังไปทำงานได้แต่ว่าช่วงดึกเขาก็จะห้ามออกจากบ้านกี่โมงกี่โมงแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ขอให้อย่าไปเดินทางโดยไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้ถ้าทำงานที่บ้านได้ก็ทำ ถ้าเว้นระยะห่างอะไรก็ได้ก็ทำอะไรแค่นี้ก็เหมือนกันครับเราจะไปทำมากกว่าเขาได้ยังไงทั้งที่เคสของเรานี่มันยังอยู่อีกห่างไกลจากคำว่าเยอะ ก็มีคนตอบว่าคนเราไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆค่ะหรือไม่ก็ตีความไม่แตก ขนาดว่าเขามาทำเป็นรูปแล้วนะ ซึ่งตัวอักษรนิดเดียวนะ ก็คนก็ยังไม่ชอบอ่านไง คือนี้ไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่ติดตามนะก็ ขอให้เราใช้วิจารณญาณว่าเคสมันต่อให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมมากคือถ้าเทียบกับพวกประเทศฝรั่งเราถือว่ายังอยู่อีกห่างไกลมากฉะนั้นถ้าเราทำเนี่ยเรียกได้ว่าเกินกว่าเหตุเรามันไม่เหมือนกับช่วงแรกๆที่โควิดมาใหม่ๆอันนั้นเรายังไม่รู้อะไรเลยเราก็ต้องจำเป็นต้องทำเพราะเรากลัวเราไม่รู้แต่ตอนนี้ผ่านมาเกือบปีแล้วเรารู้หมดแล้วฉะนั้นถ้ารู้หมดแล้วยังทำอีกเนี่ยเหมือนช่วงแรกเนี่ยเรียกว่ายังไงต่อไป เราคิดว่าเขาบอกรายละเอียดผู้ติดเชื้อไม่หมดทำให้คนไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตค่ะแต่ส่วนตัวเราก็ใช้ชีวิตปกติอีกอย่างคือแฟนมีแพลนจะเดินทางจากอังกฤษมาสิ้นเดือนนี้นะครับเราก็เลยนำเสนอเรื่องอังกฤษมากเป็นพิเศษเลยแต่พอเจอแบบนี้เลยแอบหวั่นๆว่าถ้าจองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วรัฐบาลไทยเปลี่ยนใจล็อกดาวน์ขึ้นมากลัวจะเสียเงินฟรีค่ะอีกอย่างโรคนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไปอยู่แล้วแค่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับมันให้ได้เนาะ ก็ส่วนตัวออฟนะครับคิดว่าเที่ยวบินจากอังกฤษเนี่ยคิดว่าคงไม่ยกเลิกหรอกหมายถึงว่าอย่างมากเขาก็จะเลื่อนหรือไม่ก็ชะลอไปยกเลิกแบบปิดเลยไม่ให้คนอังกฤษเข้าแล้วเนี่ยไม่มีทางนะครับเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคือมันมีข่าวออกมาอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ร้ายแรงขึ้นแล้วก็หมอของเราคุมอยู่ เขาบอกเองที่กัก14วันนั่นแหละถ้าติดเชื้อส่งไปเลยห้องอะไรนะความดันลบอะไรเนี่ยถ้าไม่หายก็จะไม่ปล่อยออกมาเด็ดขาด <laughs> ฉะนั้นแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรจะเข้มงวด แต่พูดไปพูดมานะที่พูดเองก็เลยนึกขึ้นได้เองที่บอกว่าจะถ้าไม่หายก็จะไม่ปล่อยให้ออกมาเด็ดขาดเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าเขาจะเริ่มจะตกหลุมเดิมอีกแล้วก็คือว่า เขาจะพยายามให้มันเป็นเลขศูนย์คือยังไงมันก็ต้องมีออกมาบ้างต้องมีการติดเชื้อบ้างอันนี้เราจะต้องทำใจคือกลายเป็นว่าปัญหามันเหมือนไก่กับไข่ไปซะแล้วเพราะว่าประเด็นและมันเริ่มต้นจากทางรัฐบาลเนี่ยเขาอยากให้คนตั้งการ์ดเขาก็เลยแบบเอาไทม์ไลน์เอาความน่ากลัวเอาตัวเลขอะไรมาขู่คนสารพัดเลยทีนี้คนเกิดกลัวขึ้นมามากเกินเหตุเกินกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้เขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะพยายามแก้ยังไงจะบอกว่าไม่น่ากลัวหรอก เรารักษาได้เราป้องกันดีเยี่ยมเราอะไรปุ๊บคนไม่ฟังแล้ว ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาพูดอะไรคือไม่ได้เรียกว่าพูดผิดนะเขาเรียกพูดอะไรไม่เคลียร์นิดหน่อยนี้คนเอาไปตีความข่าวลืออะไรกันสารพัดคือคนกังวลกันเกินไปกว่าที่เขาคาดมากแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นคนสร้างความกลัวแต่ตอนนี้เขาแก้ความกลัวของคนไม่ได้แล้ว กลายเป็นว่าสุดท้ายเหลืออยู่แค่อย่างเดียวครับต้องปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องเกิดแต่วงเล็บเราต้องพยายามป้องกันนะแค่ว่าถ้าป้องกันแล้วคือเราจะเล่นเลขศูนย์ไม่ได้แล้วไงเราถือว่าทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ถ้ามันจะยังมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็คือแก้ไปตามสถานการณ์แต่ไอการที่แบบว่ามาปิดล็อกเหมือนบางคนที่พูดเล่นง่ายนั่นแหละ มันเป็นไปไม่ได้มันได้แค่เหมือนกินยาแก้ปวด แล้วมันก็หายปวดไปช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็อาการหนักกว่าเดิมนะครับฉะนั้นวิธีการล็อกแบบสมบูรณ์เลยไม่ให้ใครออกจากบ้านเลยเนี่ยคือมันไม่มีทางแล้วมันเป็นนโยบายที่แย่มาก ต่อมานะครับไม่รู้จะกลัวอะไรนักหนาเข้าใจว่าบุคลากรการแพทย์ก็ไม่พอเตียงอาจจะไม่พอแต่มองอีกมุมสุขอนามัยไม่ดีกันใช่มั้ยของเรานี่คนติดโควิดอยู่ในซอยบ้านในชุมชนยังชิวๆเลย อยู่ไหนอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศ <laughs> กินร้อนล้างมือใส่แมสจับอะไรที่สุ่มเสี่ยงว่ามีเชื้อโรคก็ล้างมือล้างเจลที่พกติดกระเป๋าถ้าไปที่ชุมชนคนเยอะๆกลับบ้านก็อาบน้ำสระผมยังชิวๆอยู่เลยเนี่ย อ๋ออยู่ไทยเนาะแสดงว่าโชคดีนะแถบนั้นไม่กลัวนะนี่มี plan ไปเที่ยวต่างจังหวัดที่พักขอยกเลิกเพราะคนในหมู่บ้านกลัวเลยให้โฮมสเตย์ยกเลิกนักท่องเที่ยวแบบไม่มีกำหนด <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่เราแก้ไม่ได้แล้วดันไปปลุกความกลัวซึ่งคนประเทศนี้คงจะขี้กลัวกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะคือถ้าเราใช้สตินิดนึงลองคิดดูนะว่าถ้าเรายังคง ดำเนินชีวิตกันตามปกติเนี่ยนะไอ้เรื่องการติดเชื้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันห้ามกันไม่ได้เลย ใช่ไหมเพราะว่าถ้าจะให้แบบป้องกันได้สมบูรณ์เลยนะโอเคห้ามออกจากบ้านกันเป็นเดือนๆซึ่งก็อย่างที่บอกคือสุดท้ายมันก็คงจะแก้ไม่ได้เพราะว่ามันก็รอเวลากลับมาระบาดรอบใหม่แต่ถ้าเกิดบอกว่าจะให้คนออกจากบ้านให้ใส่หน้ากากตลอดเวลาห้ามถอดเลยอย่างนี้ก็ต้องห้ามกินด้วยเพราะว่าจะกินก็ต้องเปิดหน้ากากลงมาจะเลื่อนลงมาหรือจะถอดออกก็แล้วแต่ใช่ไหมมือก็ต้องอาจจะไปจับแมสที่อาจจะมีเชื้ออยู่ หรือหยิบอะไรจับอะไรก็ต้องระวังกันตลอดเหมือนแบบจะโรคจิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้ายังใช้ชีวิตกันอยู่แล้วก็จะให้มัน perfect ต่อมารัฐบาลประกาศแล้วค่ะไม่ปิดประเทศค่ะแต่ไทยมีข่าวปลอมเยอะค่ะและรัฐบาลก็กำจัดข่าวปลอมไม่หมดสักทีข่าวจริงคือเพจตามในรูปเท่านั้นค่ะ ประกาศจริง 100% ก็คือศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะครับของทางสบค ต่อมาเขาก็อยู่พัทยาคนในพื้นที่จริงๆไม่ได้กลัวโควิดหรอกนะคะเขากลัวไม่มีลู่ทางทำมาหากินเพราะลึกๆเรารู้อยู่ว่ารัฐบาลช่วยอะไรไม่ได้นอกจากสั่งปิดพัทยาเพิ่งจะเริ่มมีคนมาเที่ยวพอมีข่าวคนติดเชื้อเยอะตอนนี้เงียบเหงากว่าเดิมอีก ก็เป็นช่วงปลายปีด้วยเนาะแทนที่จะได้มีรายได้กลับขึ้นมาบ้างกลับกลายเป็นว่าหดกลับเข้าไปเหมือนเดิม ก็มีคนมาตอบใช่ค่ะเขาก็อยู่พัทยาที่จริงพัทยาเริ่มดีขึ้นแต่พอล็อกดาวน์อีกนี่อ่วมเลย รอบนี้น่าจะหนักกว่าเดิมนะคะคนเงียบอย่างกับเมืองร้างทั้งที่ก่อนหน้านี้คนเต็มหาด ก็อยากรู้ว่าเต็มหาดเฉพาะวันหยุดหรือเปล่าหรือคนวันธรรมดาด้วยนะครับ ต่อไปคนใหม่ก็ไม่กลัวเลยค่ะอันไหนปิดก็ไม่ไปแค่นั้น และมีกิจธุระต้องทำมากมายจะให้มานั่งกักตัวข้ามจังหวัดคงไม่ต้องทำมาหากินพอดีต่อมาถึงรัฐจะไม่ปิดแต่คนแพนิคกันเยอะค่ะคนไทยชอบเชื่อเรื่องข่าวลือแล้วเอามากลัว เพราะคนไทยกลัวคนทำข่าวปลอมนั่นก็ขยันทำข่าวมาหลอนจังก็ได้คนดูเยอะไงแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ก็จะมีในเว็บเดียวกันก็จะมีทั้งฝ่ายขู่แล้วก็ฝ่ายคือมีทั้งข่าวบวกและลบ ในหนังสือพิมพ์เดียวกันแปลกไหมล่ะถ้ารัฐบาลปิดอีกคนก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วค่ะนี่แหละคือที่เขาจะไม่ทำนะครับจะพยายามไม่ทำเขาจะหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์นะออฟเชื่อ กลัวแต่ว่าผู้ว่าจะจิตตกปิดจังหวัดมากกว่าค่ะเพราะตอนนี้ถ้าปิดเราก็จะไม่ได้ทำงานส่วนตัวชิวๆมากเรื่องโควิดเป็นแล้วหายได้แต่ยังข้องใจกับข่าวเรื่องปอดว่าโควิดที่เขากลัวกันว่าทำลายปอดมันจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนคะเพราะเห็นคนที่เป็นแล้วหายเขาไม่เห็นพูดถึงปอดอะไรเลยอยากมีข้อมูลมายันจังเลยค่ะ เอาเป็นว่าเท่าที่ออฟรู้นะครับคนที่มีความเสี่ยงคือคนที่เป็นโรคปอดอักเสบ ประเภทว่าสูบบุหรี่มาเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องเตรียมใจไว้ว่ามีความเสี่ยงบ้างที่อาจจะมีคนที่มีผลแต่ว่าส่วนใหญ่คือถ้าไม่ได้มีการมานำเสนออะไรข่าวลืออะไรเยอะแยะแบบนี้เนี่ยนะต่อให้ติดมันก็หายตามปกติเหมือนเป็นโรคหวัดธรรมดานี่แหละครับ ถ้าสมมุติเราบอกว่าเป็นหวัดแล้วทำลายปอดน่ะคนจะว่ายังไงหวัดธรรมดานี่แหละไอแคกๆนี่แหละแล้วทำลายปอดคนจะว่ายังไงใช่ไหมแค่ว่าโรคอื่นเราไม่ได้พูดไม่ได้ขู่เท่านั้นเองคนก็เลยไม่กลัวโควิดเราขู่เยอะคนก็กลัวทั้งที่โรคอื่นนี่ร้ายแรงกว่าโควิดมีเยอะโควิดแค่ติดง่ายอย่างเดียวนะครับเอาเป็นว่าคนเสี่ยงมีแค่คนที่เป็นโรคปอดอักเสบแล้วก็เป็นเบาหวานคือเบาหวานเฉยๆก็ไม่เกี่ยวนะต้องเป็นเบาหวานที่เป็นโรคแทรกซ้อนด้วย ต่อมาข่าวประโคมให้คนกลัวขนาดนั้นนี่นั่งมองความเรือหายหลังจากนี้ได้เลยตอนนี้พี่กักตัวมีใบผ่านการกักตัวเรียบร้อยที่บ้านไม่ค่อยมีปัญหาเปิดร้านขายน้ำปั่นได้อีก จริงๆเชื้อมีมานานแล้วแต่ไม่ตรวจเลยไม่เจอพอตรวจก็เลยเจอยิ่งตรวจก็ยิ่งเจอไม่แปลกเลยค่ะ ใช่อย่างที่เราบอกครับของมันมีอยู่แล้วพอมาตรวจก็เลยเจอก็เลยตกใจ <laughs> ทำเป็นตกใจนะจริงๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ และข่าวและสื่อสมัยนี้ชอบลงข่าวปลุกปั่นให้คนกลัวเขาหวัง traffic นะเพราะว่าถ้าไม่มีโควิดเนี่ยเขาก็เงียบเหงานะพวกสื่อต่างๆเนี่ยตอนมีโควิดปุ๊บรายได้เขาเป็นกอบเป็นกำเลยตั้งกระแสให้มีคนสนใจจะได้ดีต่อเรตติ้งซึ่งคนเสพข่าวสมัยนี้ไม่มีวิจารณญาณและไม่สามารถคิดวิเคราะห์ได้เองว่าอะไรจริงหรือเกินจริง ต่อมารัฐบาลกับสื่อชอบทำให้คนกลัวที่เยอรมันคนติดเยอะแยะแต่ไม่เห็นมีข่าวแบบนี้เลยค่ะมีแค่ขอความร่วมมือเห็นไหม เขาเยอะกว่าเราตั้งเป็นกี่ร้อยเท่ากี่พันเท่าเขาแค่ขอความร่วมมือแล้วเราแค่นี้เราจะตกใจล็อกดาวน์นี่ถือว่า ไม่เห็นต้องมีไทม์ไลน์คนใช้ชีวิตอ๋อของเยอรมันไม่มีไทม์ไลน์เหรอที่ประเภทว่าใครติดปุ๊บนี่ก็ไปสืบหาว่าประกาศ ใครที่เคยมาร้านนี้ใครที่เคยขึ้นรถตู้เส้นนี้รายงานตัวด่วนไม่มีใช่ไหม <laughs> งดกิจกรรมนอกบ้านผ้าปิดจมูกเว้นระยะห่างเท่านั้นเองก็คือคนเยอรมันตอนนี้พุ่งยังไงก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ต่อมานะครับ คนนี้ก็มาตอบคนที่โพสต์เกี่ยวกับเยอรมันก็ตอนนี้จริงค่ะอยู่เยอรมันคนใช้ชีวิตกันปกติติดกันวันละหลายหมื่นอยู่ค่ะแต่ข่าวเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อไม่ค่อยเห็นเลยค่ะไม่ใช่ว่ามานั่งไทม์ไลน์คนติดเชื้อแล้วคนติดเชื้อกลายเป็นโดนสังคมประณามว่าไม่มีความรับผิดชอบเอาเข้าจริงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการกันและเป็นไอคอนรูปหัวเราะ เห็นไหมคนอยู่ท่ามกลางเชื้อเขายังไม่เห็นจะไอ้นี่เลยเอาว่านะเอาทีมที่ไปสอบสวนไทม์ไลน์เนี่ยนะเอามาไล่ตรวจดีกว่าไปสอบสวนไทม์ไลน์ทำไม เอามาเป็นคนตรวจเยอะๆดีกว่า อันนี้ก็ไม่ชัดเจนนะครับออกนโยบายชะลอการเดินทางจากอังกฤษแล้วค่ะจองทุกอย่างแล้วคืนเงินก็ไม่ได้ใกล้บินแล้วด้วยอ้าวใช้คำว่าใกล้บินแล้วด้วยเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่ได้มีการติดต่อหรือมีการอีเมลยกเลิกอะไรจากสายการบินมาใช่ไหมก็แค่กังวลเกินเหตุก็เลยนี่แหละถึงได้บอกว่าอย่าเพิ่ง panic เกินเหตุดูให้ดีๆซะก่อน ถ้าเกิดเขาจะชะลอเนี่ยเขาก็แค่เลื่อนก็คือชะลอเที่ยวบินตรงจากที่ออฟอ่านมาเพราะว่าคนที่มาจากอังกฤษเนี่ยไม่ได้บินตรงมาจากอังกฤษอย่างเดียวก็มีพวกที่ต่อเครื่องด้วยอย่างเช่นถ้ามาด้วยสายการบิน KLM ก็คือต้องไปต่อเครื่องที่เนเธอร์แลนด์ก็หมายความว่ามีคนประเทศอื่นด้วยนะที่มาต่อเครื่องเนเธอร์แลนด์เหมือนกันแล้วยังไงคือคุณจะบล็อกเขาหมดเลยคนที่มาจากประเทศอื่นที่มาต่อเครื่องเนเธอร์แลนด์ถ้าเที่ยวบินนั้นมีคนอังกฤษคุณก็จะบล็อกหมดเลยเหมือนกันหรือยังไงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ต่อมาครับมาต่างจังหวัดอสม.คืออาสาสมัครสาธารณสุขมายิงแค่ครั้งเดียวยิงอุณหภูมิใช่ไหมทุกคนใช้ชีวิตปกติแต่ใส่หน้ากากไม่มีกักตัวไม่เห็นเขาวิตกเลยค่ะ แค่เขาป้องกันตัวเองชอบค่ะไม่เครียดจังหวัดไหนเอ่ย <laughs> อยากรู้ไทยพลาดมาตั้งแต่แรกเพราะไม่เคยสุ่มตรวจพอเริ่มมีการตรวจพบคนติดเชื้อทำให้ยิ่งจิตตกหนักขึ้นไปอีก ใช่ครับแค่ของเดิมมันมีอยู่แล้วแค่เรามาตรวจก็เลยตกใจ <laughs> ถ้าไม่ตรวจก็ไม่รู้ใช่ไหมเห็นข่าวผ่านตาแวบๆว่าเขาสั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสีแดง28จังหวัดไม่คิดว่าจะมาถึงตัวเองเพราะจังหวัดที่อยู่ไม่ได้มีการระบาดแต่อย่างใดแต่วันนี้ผู้ว่าสั่งปิดเรียบร้อยปิด1อาทิตย์เฮ้อ ต้องโทษความจิตตกของผู้ว่าเองนะครับ อย่างของกรุงเทพเนี่ย เขาก็ไม่เหมือนกับชื่อของเขาเลยนะเขาสั่งปิดก่อนเลยที่ก่อนที่ทางสบคจะประกาศซะอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาอาจจะคิดว่าเขารอบคอบนะแต่ความจริงคือในความเห็นเราคือเขาปอดแหกมากแต่คนนี้เขาบอกว่ารอนะหมายถึงโรงแรมหรือโรงเรียน <laughs> ถ้าโรงเรียนไม่แปลกเพราะว่าเขาจะให้เน้น เรียนออนไลน์อยู่แล้วแต่ถ้าโรงแรมนี่ก็เป็นไปได้ ถึงรัฐไม่สั่งแต่ผู้ว่าสั่งได้ค่ะดูแล้วคนไทยคงยังรับไม่ได้กับการใช้ชีวิตแบบที่ต้องใส่แมสล้างมือรักษาระยะห่างปัญหามันอยู่ที่ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นการปิดไว้ก่อนเนี่ยมันง่ายดีสำหรับเขา แล้วก็อันนี้คนสุดท้ายส่วนตัวไม่กลัวและไม่กังวลอะไรเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้ปิดประเทศไม่ได้ห้ามเดินทางเข้าออกแค่ล็อกเป็นบางพื้นที่ส่วนตัวถ้ากลับถึงไทยแล้วก็คงอยู่บ้านค่ะไม่ได้สังสรรค์ปาร์ตี้หยุดเชื้อโรคก็อยู่บ้านไปก่อนหรือไปทำงานกลับบ้านดูแลตัวเองรักษาระยะห่าง อันนี้ถูกต้องครับถูกต้องก็คือเราป้องกันเราดูแลตัวเองแบบปกติ ไม่ต้องกลัว นะครับก็แค่ป้องกันไม่ต้องไปกลัว ครับเอาเป็นว่าออฟเชื่อว่าเพื่อนๆในกลุ่มคือคนที่รอคนที่จะมาหรือคนที่รอเราจะออกไปเนี่ยส่วนใหญ่คงไม่ได้กลัวโควิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากังวลว่าหนึ่งคือคนจะออกไปต่างประเทศก็กลัวจะออกไม่ได้ซึ่งออฟบอกได้เลยว่ายังออกได้อยู่แน่ๆแล้วก็คนที่รอคนจะเข้ามากลัวว่าเขาจะมาไม่ได้ออฟเชื่อว่าเขาไม่ได้ปิดหรอกเพราะว่าเรามีระบบการควบคุมที่ดีมากอยู่แล้วการกัก 14 วันในโรงแรมแถมว่าถ้าติดเชื้อเมื่อไหร่ก็ส่งโรงพยาบาลเลยเนี่ยเราเล่นความ perfect อยู่แล้วนะครับเราไม่มีเหตุผลต้องปิดกั้นคนต่างประเทศเลยโอเคก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างส่วนตัวกลัวกันไหมหรือกังวลอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็โพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ